วันนี้จะพามาดูการทำงานของสวิตช์ไฟแสง เป็นของเอลิสตัวนี้ ตัวสวิตช์เนี่ยที่ ตารางเขาก็มีบอกอยู่นะ ตาราง วงจรไฟเนี่ย ของเขาให้มาสายสีขาวเนี่ยมันเป็นสายไฟเข้า ต่อเข้า ตัวสวิตช์1เส้นแล้วก็ต่อไปขั้วหลอดไฟ1เส้น ส่วนสายสีแดงก็จะต่อใส่ขั้วหลอดไฟอีก1เส้น สายสีดำเป็นสายกาว วงจรนี้นะครับ ต่อติดไหมติดเหมือนกันทำงานได้เหมือนกันแต่มันจะมีความอันตราย เนื่องจากมันมีไฟมาเลี้ยงไอตัวหลอดไฟอยู่ตลอดเดี๋ยวผมจะต่อให้ดู ตัวอุปกรณ์ที่เขาให้มามีแต่ตัวนี้ เนี่ยนะ มีสายไฟ3เส้นครับสีแดงสีดำ แล้วก็สีขาว เดี๋ยว จะต่อวงจร ตามที่เขาให้มาก่อนเนาะ อันดับแรกใส่หลอดเข้าไป หลอดไฟ สายสีขาว อันนี้ต่อตามที่ ของเขาให้มาเลยนะวงจรของมัน ตัวนี้ก็จะต่อเข้าไป กลับไปตัวนี้ ชึบ เทปพันไว้นิดนึง สีแดง ก็ต่อเข้ากับ ขั้วอีก ขั้วหนึ่ง ของตัวหลอดไฟ ต่อไปสายสีดำ ลงกาว ต่อเข้ากาว ต่อไปเดี๋ยวเสียบปลั๊กให้ดู เช็คไฟก่อน ขั้วนี้เป็นไฟลาย สีน้ำตาลอยู่ฝั่งลายนะ เสียบเข้าไปปุ๊บ ตอนนี้ไฟไม่ออกนะ เดี๋ยวเราจะใส่ ถุงดำเอามาครอบไว้ ปึ๊บ เมื่อมีความมืดเซ็นเซอร์จับได้หลังจากนั้นหลอดไฟก็ติด พอเราเอาถุงออกปุ๊บ หลอดไฟดับ ใส่ถุงเข้าไป ชึบ ความมืด ตึ๊บหลอดไฟติด หลังจากนั้น เอาถุงออก ชึบสมมุติในกรณีหลอดไฟขาด เวลาเรามาเปลี่ยนหลอดไฟ หรือว่าเปลี่ยนขั้วไอ้ตัวนี้ เปลี่ยนขั้วมันเสียอย่างเงี้ย มันจะทำให้มันมีไฟอยู่ตลอดตรงเส้นลายเนี่ยเนาะ มันจะมีไฟอยู่ตลอดมีโอกาสที่มันจะโดนช็อตได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยวงจรนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้แต่ไม่แนะนำ วงจรที่มันแถมมากับเขาเนี่ยนะ ต่อไปเดี๋ยวมาดูวงจรที่สอง สายสีดำเนี่ย สายกาวเอ้ยไม่ใช่สายลายเข้ามาปึ๊บ ม้วนเข้าไปไม่ม้วนดีกว่าเดี๋ยวจะเอาใส่นี่เลย ต่อเข้าไปสายลายนะ สายสีดำเนี่ยนะเป็นสายลายปึ๊บ ต่อไปสายสีแดง สีแดงเนี่ยจะเชื่อมต่อกับหลอดไฟ สีแดงเชื่อม หลอดไฟ เทปพัน พันพอนี่เฉยๆนะ มายกตัวอย่างให้ดูเฉยๆ สีแดงไปหลอดไฟ ต่อไปสายสี ขาวเนี่ยจะเป็นกาว เสร็จแล้ว สีดำเป็นสายลาย สีแดงไปหลอดไฟ อีกเส้นหนึ่ง ของขั้วหลอดไฟก็จะมาลงกาวสีขาวเป็นสายกาว เข้าขั้วนิวตัน ต่อไป เสียบปลั๊ก ชึบ วงจรที่แนะนำต้องเป็นวงจรนี้ ใส่ถุงดำเข้าไป เมื่อมันมืดและไม่มีแสงเข้าไปที่ตัวเซ็นเซอร์ หลอดไฟก็จะติด พอเราปล่อยออกปุ๊บ หลอดไฟตัด ถุงดำเข้าไป หลอดไฟติด พอสว่างปุ๊บ หลอดไฟตัดเรียบร้อย วงจรนี้จะปลอดภัยทำไมถึงปลอดภัยเพราะว่า ไฟเนี่ย มันเข้าไปที่ นี่นะสายสีดำนี่นะ มันเข้ามารอที่หน้าคอนแทค หลังจากนั้นเซ็นเซอร์มันจับ ว่าตอนนี้มันมืดเสร็จปุ๊บ หน้าคอนแทค ตัวนี้สายสีดำเนี่ยมันก็จะต่อมาสายสีแดง พอมันมีแสงสว่างมาโดนเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์มันก็จะ ตัดหน้าคอนแทคออกเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนที่หลอดไฟมันยังไม่ติดเนี่ยตอนนี้ หน้าคอนแทคสองเส้นนี้เนี่ยมันจะยังไม่ต่อกัน นั่นหมายความว่าไฟที่มารอสายสีดำ มันจะไม่ต่อสายสีแดง นะ พอไฟ ไอ้สองเส้นนี้มันไม่ต่อกันมันก็จะไม่มีไฟสายสีแดงตอนนี้เนี่ยสายสีแดงมันไม่มีไฟนะ ไม่มีไฟมา เดี๋ยวผมถอดออกมาให้ดูเลย ถอดออกมาสดๆเลย จับได้นะจับได้เห็นไหม ตอนนี้ไม่มีไฟมานะ มันจับได้ พอเรา ใส่สายสีดำเข้าไปปุ๊บ ไอ้ถุงดำปกคลุมตอนนี้มืด ไฟมา วัดไอ้ตัวนี้มันก็จะขึ้นเห็นไหม นะตอนนี้มีไฟขึ้นแล้วไฟเข้าแล้ว พอเอาถุงดำออกปุ๊บ นั่นไฟตัด วงจรนี้จะปลอดภัยใครที่จะเอาไปต่อก็แนะนำให้เป็นวงจรนี้ ส่วนสำหรับการต่อ เวลาติดตั้งให้หันตัวนี้เนี่ย หันในตัวสีขาวเนี่ยนะลงไปด้านล่าง หันลงพื้น เนื่องจากถ้าหากเราหันตัวนี้ขึ้นไปปุ๊บเวลาฝนตก น้ำมันจะเข้าไปไอตัวจุดสายไฟ ทำให้เกิดการช็อตได้ถ้าเราหันตัวนี้ขึ้น ถ้าเราหันตัวนี้ลงโอกาสที่น้ำเข้ามันก็น้อย ต่อไป การติดตั้งนะครับ ให้หัน ไอตัวนี้นะ เซ็นเซอร์เนี่ยหันออกจากตัวหลอดไฟ อย่าหันเข้าแบบนี้ สมมติเราติดตั้งแบบนี้เนาะแล้วเอาหลอดไฟมาตั้งไว้อยู่ตรงนี้ ห้ามทำแบบนี้นะครับ ให้เราเอาหันไปคนละทางแบบนี้ เนาะ ทำไมถึงทำแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันมีอันนี้นะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู ตอนกลางคืนเนี่ยพอมันมืดเนาะ พอมันมืดเสร็จปุ๊บ ก็จะทำให้หน้าคอนแทคมันต่อกันหลอดไฟก็ติด พอหลอดไฟติดเสร็จปุ๊บ มันจะติดแป๊บเดียว ไอ้ตัวนี้เซ็นเซอร์ก็จะรับได้ว่ารับสัญญาณได้ว่าตอนนี้มันแสงสว่าง มันก็เหมือนกับพระอาทิตย์ขึ้นน่ะเนาะ ก็จะทำให้ หน้าคอนแทคมันตัดออกจากกัน พอตัดออกเสร็จปุ๊บ หลอดไฟดับ ความมืดกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เซ็นเซอร์ก็จะจับสัญญาณได้ว่าตอนนี้มันมืดแล้ว มันก็จะต่อไฟเข้ามาที่ ไอตัวหลอดไฟ พอต่อไฟเข้ามาที่หลอดไฟปุ๊บหลอดไฟสว่าง มันจะสว่างได้แป๊บเดียว เซ็นเซอร์มันจะจับได้ว่า ตอนนี้ มัน มีความสว่างหรือแสงอาทิตย์ ขึ้นแล้วนะตอนนี้ มันก็จะทำให้หน้าคอนแทคมันตัด วงจรมันก็จะมีประมาณนี้